สวัสดีครั้งยามเย็นของวันศุกร์เนาะวันนี้รู้สึกวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้านะ อืมน่าจะใช่นะน้องชาติบอกน่าจะใช่นะ เออก็มีงานอีกหนึ่งงานไม่มีงานอะไรมากมายหรอกนะอันนี้เป็นงานเชื่อมนะ เนี่ย เจ้าของก็มันหักนะ อืมแล้วช่างชาติต้องทำให้ตรงก่อนที่จะเชื่อมนะ ปกติเอาอะไรงัดอะไรก็ได้แต่ว่าช่างชาติจะไม่งัดหรอกจะไม่ใช้กำลังเยอะนะใช้หมองดีกว่านะ แล้วเจ้าของก็บอกว่าถ้าหักตรงไหนแตกตรงไหนให้เชื่อมไปเลยเนี่ยนะ นี่ช่างชาติก็บอกเลยนะเนี่ยเชื่อมมาก็ไม่ติดกันนะดูให้ดีนะเนี่ย ช่างชาติว่าติดแต่ขี้นะเดี๋ยวช่างชาติจะมาเชื่อมให้ดูว่าเขาติดมาตรฐานติดแข็งแรงติดยังไงเนี่ยไม่ใช่ติดแต่ขี้อย่างนี้นะอืมช่างชาติไม่ออกติดแต่ขี้หรอกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะออกโปะหน้าเขาเรียกโปะหน้านะเดี๋ยวชาติจะยัดไส้ดูว่ายัดยังไงให้แข็งแรงมาติดตามดูหลังจากทำการหมุนเนาะเนี่ยหมุนจากที่อยู่ข้างบน เนี่ย ให้เขาไปอยู่ข้างล่างนะ หลังจากไปอยู่ข้างล่างแล้วเราจะทำไง นะช่างชาติมีวิธีนะช่างชาติก็จะเอาเหล็กแผ่นเนี่ยนะ ไปรองไว้นะแล้วก็ปล่อยอ่ะจะเข้หรือไม่แรงแล้วกันเรียกแล้วแต่เล็กแต่เล็กเข้นะนะปล่อยลงนะน้ำหนักตัวรถเขาจะกด หลังจากนั้นเรามาดูกันว่าตัวนี้เขาจะตรงไหมนะเดี๋ยวชาติพอตรงเสร็จทำการเชื่อมเพราะว่าเราจะเชื่อมให้เขาอย่างนี้ไม่ได้นะ อืมเจ้าของเขาจะช่วยเจ้าช่างงัดไม่เจ้าไม่จำเป็นเดี๋ยวช่างทำได้ช่างช่างมีวิธีนะเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไม่ได้เพราะว่าช่างชาติมาอยู่ใหม่ก็อย่างว่านะ อืมแต่เห็นรอยออกแต่ละอันแล้วไม่อยู่หรอกนะออกกันอย่างนี้นะ ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวชาติออกให้ใหม่เพราะว่าเขาบอกว่ามีตรงไหนหักออกให้เลยพอชาติมาอยู่นี่มันไม่มีออกติดกันนะนะออกกันยังไงเขาก็คือนั่นเขาชอบของถูกเรื่องธรรมดาเนาะแต่ชาติออกไม่ถูกนะช่างชาติคิดตามกฎนะ กฎที่เราเรียนมาเราศึกษาความรู้มาก่อนที่เราจะจบช่างนะ ถ้าไม่คุ้มไม่ มันมันไม่ได้นะคือไม่ได้นะแค่ออกทูบหนึ่งนะลาดหน้าปืดปืดยี่สิบสามสิบช่างชาติไม่ทำนะช่างชาติยัดไส้นะแล้วก็ไหนจะค่าไฟค่าทูบ นะค่าวิชาคือเก็บตานะเราก็ต้องว่าเออ อยู่นะถ้าเกิดเชื่อมไปแล้วมันมีปัญหาเราต้องรับผิดชอบงานแต่ช่างชาติเชื่อมไม่เคยเห็นมีปัญหานะแต่เรามาอยู่ใหม่เราก็โอเคไม่มีไม่เป็นไรนะติดตามดูหลังจากชาติเอาแผ่นเหล็กเข้าไปลองนะลองงี้นะเนี่ย เอ่อ เอฟ ซี นึกออกไหมด้วยน้ำหนักรถเขาจะกดตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะปล่อยเคลงนะดูกัน ว่าหลังจากปล่อยเคลงเขาจะเข้าเป๊ะไหมอย่างเงี้ยนะเห็นไหม อืมเนี่ยเขาห่างงี้นะ ไปหาช่างนะไม่ใช่ว่าเขาจะออกเลยนะเขาก็ต้องให้มันเหมือนเดิมนะถ้าออกเลยเดี๋ยวมันก็โดดไปโดดมันล้อไม่กลมอ่ะเขาทำมากลมดีอยู่แล้ว <laughs> เออ ให้มันเข้าแนวเดิมมาเอามือจับรูปดูเดี๋ยวชาติจะปล่อยนะแล้วมาดูพร้อมๆกันว่าจะเป็นไงหลังจากปล่อยนะเดี๋ยวชาติจะปล่อยเคก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆเดินนะเดี๋ยวกล้องดุกดิกดุกดิกอีกนะ เออนะดูพร้อมกันนะนี่เคนะไอ้เคนะนะ อ่ะค่อยๆปล่อยนะปล่อยแรงก็ได้ไม่ไปไหนแล้วรถไม่ได้สตาร์ทนะเออ เดี๋ยวปล่อยลงก่อน อึ๊บ นะ ไอ้เคลงแล้วนะวืบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรามาดูกัน เนี่ย หลังจากปล่อยเข้ลงเห็นไหม เนี่ย ลงไหม ยังไม่ลงเราจะทำไงให้ลงอ่ะชาติมีวิธีมาเดี๋ยวมาดูทำไงตอนนี้ชาติก็เอาเครื่องมือเสริมมาแล้วนะเนี่ย ก็คงรู้นะว่าตัวอะไรนะอืมไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำยังไงนะ อืม เพราะว่าเราต้องใช้หมอนะชาติไม่ใช้กำลังนะอายุเยอะแล้วนะ ใช้ความรู้ที่สะสมมานี่แหละนะ อืมเดี๋ยวชาติจะทำให้ดูนะเดี๋ยว เขาไม่ได้ตั้งกล้องเนาะทำให้ดูเฉยๆเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่แรงอ่ะนะคำงี้นะ นะดันนะ เออง่ายกว่าแล้วเราเชื่อมสบายๆเราไม่ต้องมางัดโอ้โหเหนื่อยนะอืมโอเค หลังจากช่างชาติใส่แม่แรงเข้าไปนะทุกคนต้องมีถ้าขับรถกระบะนะ อืมเนี่ย ระหว่างเราจอดระหว่างก็คือไม่ทำอะไรเราก็มาใช้เป็นประโยชน์นะ ช่างชาติทำงานช่างชาติทำแบบเรื่อยๆใจเย็นนะอย่ารีบ นะถ้าใครรีบก็ไม่ต้องทำเพราะว่า <laughs> งานมันก็เลยง่ายนะเนี่ย เราอายุเยอะแล้วนะเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บขาเราก็ใช้เครื่องทุนแรงนะ ช่างชาติได้บอกเลยเนี่ยไอ้เข้ก็มีนะ แมลงก็มี นะแล้วก็ รอกก็มีเนี่ยเห็นไหมนี่รอกของชาติมีเราจะใช้กำลังทำไม เออเนาะ ใช้ไม่เยอะแล้วนี่กำลังเนี่ยใช้ตั้งกระหนุ่มจนแก่แล้วนะเอาเข้าเรื่องดีกว่ามาหมุนนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแผลเขาจะติดไหมหมุนนะชาติจะหมุนนะเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหมุนแล้วก็ดันเข้าไปนะเนี่ยดูนะ เอฟ ซี นะ เนี่ยดันดันเห็นไหมเข้าแล้วเห็นไหมเราจะไปงัดทำไมโอ้โหโยโย่ยกแยกเห็นทำกันแล้วหน้าเหนื่อยแทนทั้งชาติบอกทำอะไรอะเขามีหลักการการทำงานนะ เออวิชาที่เรียนมาใช้กันบ้างเถอะนะ อย่าหาใช้กำลังหลายนะเหนื่อย ถ้าอายุไม่เยอะก็รู้อะนะกำลังเยอะแต่ถ้าอายุเยอะมาไรเหมือนทั้งชาติเลย <laughs> สมัยหนุ่มทั้งชาติก็เนี่ยใช้แต่กำลังแข็งแรงอืมแต่ตอนนี้แก่แล้วยอมรับตัวเองแล้วยอมรับโดยดีว่าตัวเองแก่แล้วนะเพลงร้องนะเห็นไหมเนี่ย นะดูนะ เอฟ ซี นะเห็นไหม เนี่ยเราจะเอาชนิดแค่ไหนอะเห็นไหม เนี่ยแล้วมือจับอย่างเงี้ยเห็นไหม เออไม่ใช่มาถึงก็ช่างเอาเชื่อมปืดปืดเลยนะไม่ใช่นะ โอ้ยจะกูดแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะเนาะเออเอาเอาอย่างนี้แหละนะเดี๋ยว บอกว่าต้องชาติห่างได้ไหมไม่ห่างจะเป็นแล้วเดี๋ยวช่างปั่นเข้าไปเลยนะใช้ไฟแรงนะปั่นให้ขาดเลยนะ ช่างชาติเชื่อมไปดูเดี๋ยวว่าต้องหาไอ้นั้นก่อนนะกระจกดำนะ ช่างชาติจะ เดี๋ยวบอกวิธีแล้วกันเปิดไฟให้แรงสุดนะ แล้วก็จี้เข้าไปเลยนะให้เขาทะลุไปด้านนู้นเลยให้เขาแหวกหน้าเลยนะ เพราะชาติเชื่อมอย่างนั้นแหละแหวกเปิดหน้าเลยไม่จำเป็นบางคนต้องไปจงไปเจียอันนั้นก็คือฝึกงานเขาสอนแบบนั้นเองนะแต่เขาสอนทั้งชาติมาแล้วทั้งชาติไม่ทำหรอกทุกวันนี้นะเสียเวลา รอไฟเปิดเลยนะ เปิดได้ปื ดแล้วก็ค่อยๆพอกพอกพอกกันมาแล้วก็ แนวขนาดนี้นะแล้วก็ดามไปเขาหน่อยนะปกติไม่ดามก็เอาอยู่ช่างชาติเคยนะ แต่แล้วเพื่อความชัวร์เอาให้จบนะอายเขาเดี๋ยวกลับมารอบสองนะโอเคติดตาม หลังจากช่างชาติทำการเดินนะเนี่ยเดินก็คือเดิน เดินอัดเข้าไปอัดให้แน่นเลยนะอันนั้นนะถึงนี่นะพอถึงนี่ย้อนขึ้นนะเนี่ย ที่มันเป็นหลุมเนี่ยช่างชาติย้อนขึ้นนะเตรียมจะย้อนขึ้นนะย้อนขึ้นนะคือเดี๋ยวจะมาดูตอนย้อนขึ้นเสร็จแล้วเป็นไง แต่มาย้อนยังไงช่างชาติย้อนก็คือ เราเปิดหน้าก่อนเปิดหน้าให้นะเอ่อลวดออกรถเชื่อมนะเขาร้อนเต็มที่ แล้วละลายเหล็กเข้าไปเลยระยะเดินนะคือให้ประมาณนิ้วไงเนี่ยให้ก็เปิดแผล เหล็กก็จะประสานกันหลอมละลายนะหลอมละลายหลอมไม่ต้องย้อยนะไม่ต้องหยดต้องย้อยต้องคลองไม่ให้ย้อยนะนะ แล้วจากนั้นก็คือ สุดนี่อ่ะกดให้สุดเลยแล้วเราเดินขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็จบเลย หลังจากนั้นเราก็หมุนขึ้นแล้วก็มาเชื่อมปิดเก็บงานนะ ก็เหมือนกับแบบเชื่อมให้ทะลุเหล็กอ่ะให้มันละลายอ่ะนะก็อธิบายยากเดี๋ยวเดี๋ยวช่างชาติจะ มาทำคลิปอธิบายที่หลังแล้วกันนะตอนนี้ฝนก็จะตกด้วยมาติดตาม หลังจากช่างชาติย้อนขึ้นเสร็จนะนั่นเป็นหลุมย้อนขึ้นแล้วก็มาเคาะขี้ดูตอนนี้กำลังร้อนๆแดงๆเลย <laughs> ขอระวังนะกระเด็นนะเดี๋ยวเคาะก่อนไม่ต้องเน้นสวยนะมันไม่สวยนะเดี๋ยวเราเก็บเก็บนะเอาให้เอาให้ยัดไส้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวบอกอุ้ยทำไมส้วมกระปุ่มกระป่ำโอ้โหเอาแน่นไว้ก่อนนะเขาไม่ไปนั่งดูหรอกเวลาเรารถมันทำงานนะล้อมันอยู่ในขี้โคลนนะ แล้วมันก็หมุนใครไปนั่งจ้องเราก็สวยหรือขี้เลนะเอาอยู่ไว้ก่อนนะนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยชาติย้อนขึ้นหลังจากเป็นหลุมนะย้อนขึ้นเดี๋ยวเราก็มาเชื่อมปิดไงปิดเก็บหน้าไงนะเก็บหน้าเดี๋ยวมันก็สวยเองแหละนะก็คือ โอ้ยถ้าปล่อยไปงี้ก็ได้นะแต่ว่าช่างชาติทำงานจะเก็บเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันว่าเก็บหน้าแล้วจะเป็นไงมาติดตามตอนนี้ช่างชาติทำการเชื่อมเสร็จแล้วเนาะเสร็จเสร็จหมายถึงเสร็จข้างเดียวนะ อืมตอนนี้ก็เย็นละนะเนี่ยดูนะ เดี๋ยวช่างชาติเชื่อมนะเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ถ้าติดตามคลิปช่างชาตินะ อัดเข้าไปก่อนนะอัดอัดอัดเข้าไปอ่ะอัดอัดจะเยอะเลย ไม่เน้นสวยเน้นอ่ะเน้นอัดให้ละลายหลอมละลายเข้าไปทะลุยิ่งทะลุยิ่งดีนะ แต่ทีนี้ช่างชาติทำคลิปก็คือให้ดูแบบ คร่าวๆนะประมาณว่าประมาณนี้นะหลังจากนั้นเราเก็บงานเนี่ยเก็บงานก็พอกขึ้นมาน่ะให้เนื้อเนื้อเชื่อมเนื้อออกนะขี้ออกขี้เชื่อมหรือรอยเชื่อมแล้วแต่นะเรียกเอา ให้มันนูนขึ้นมาเกินเกินเหล็กอ่ะนะเดี๋ยวจับตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นร้อนเนี่ย เนี่ยให้สูงกว่าเหล็กแบบนี้ให้สูงกว่าเหล็กตัวเดิมนะนะเนี่ยเห็นไหม ให้สูง ไม่ต้องไปเน้นสวยไม่ต้องไปเจียไม่ใช่ไปเจียใส่ละเอียดละออนะไม่ต้องนะอันนี้เขาอยู่กับน้ำอยู่กับดินอยู่กับโคลนหนาไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยช่างชาติเชื่อมพอกขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้ช่างชาติจะทำการหมุนกลับให้ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วก็เชื่อมไล่จบนะเชื่อมไล่ก็อัดเข้ามาเหมือนกัน บาตัวเนี้ยนี่คือเขารับรับอยู่พรุ่งนี้เราอัดเข้ามานะไม่ถึงตัวนี้หรอกนะเขาก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะ ปกติช่างชาติเชื่อมนะไม่ดามก็ได้นะช่างชาติเคยทดสอบแล้วนะตอนที่จบใหม่ๆนะรอนวิชานะแต่ตอนนี้ดามดามไปก่อนเถอะงานจะได้จบไม่ต้องมาแก้เขาทีหลังเดี๋ยวเขาไปหัก กลางบิ๊กนายเดี๋ยวเขาว่าเราอีกนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพวกนี้ก็ต้องเชื่อมให้เขาอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยเยอะเลยอ่ะเรื่องชาติต้องเก็บเยอะเลยอ่ะนี่เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเจ้าของบอก หักตรงไหนออกเลยเนี่ย เนี่ยติดที่ไหนนะเชื่อมกันมาชาติบอกเนี่ยชาติมาอยู่นี่ไม่มีใครเชื่อมติดอ่ะเป็นอะไรกันก็ไม่รู้แล้วเชื่อมยังไงเชื่อมกันไม่ติดแล้วทำไมไม่เชื่อม กดเปิดดูคลิปช่างชาติได้บ่อยแล้วกันจะได้ติดเนาะจะได้ดูวิธีนะ เออคลิปนี้ไม่มีอะไรช่างชาติก็ อืมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมมันนะ กดกระดิ่งนะมันก็มีเยอะ <laughs> ทำแค่นี้พอแล้วมันมืดแล้วเนี่ย นี่ก็เยอะเลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมองเข้าไปดิเยอะแยะเลยเจ้าของบอกเอาไหนเสียออกเลยช่างชาติเห็นแล้วเยอะแยะเลย แล้วเนี่ยเห็นไหม พอกกันไว้เนี่ยเห็นไหมไม่ติดเลยนะเออเยอะนี่ก็เนี่ย เห็นไหม ลุมตุ่มพอกนะเออเดี๋ยวชาติเชื่อมให้ใหม่ไม่เป็นไรแล้วแต่เขานะอืม ศรัทธามีปัญญาเกิดช่างชาติเพิ่งมาอยู่ใหม่นะเด็กใหม่นะอืม แต่เด็กใหม่แต่แก่แล้วแกเสียดายนะไม่น่ารีบแก่เลย นะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติ เพื่อช่างชาติได้มีกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับพี่น้อง